สัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เราค้างกันไว้ที่ในหน้าที่ 62 นะครับในหน้าที่ 62 เนี่ยเนื้อความนะครับเนื้อความก็จะหยุดอยู่ที่พระอภัยมณีนะครับและสินสมุทรได้หนีออกมาจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการ รับความช่วยเหลือนะครับมาจากใครมาจาก ครอบครัวเงือกใช่ไหมครับครอบครัวเงือกโดยที่นำทีมโดยพ่อเฒ่าเงือกนะครับหรือว่าพ่อเฒ่าหรือพ่อเงือกนั่นเองนะครับแล้วก็ ทำไมพอออกมาจาก ถ้ำได้นะครับพระอภัยมณีก็เกิดความใคร่รู้สงสัยนะครับว่าแล้วเราจะคือเราเนี่ยเป็นมนุษย์ใช่ไหมคือพระอภัยมณีเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วแบบประมาณว่าสุดสาครก็ยังเด็กอยู่แล้วแบบทั้งตัวเราที่เป็นมนุษย์และสุดสาครเนี่ยจะรอดพ้นนะครับจะ รอดพ้นว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรนี้ไปได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ซึ่ง พ่อเงือกนี่ก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยอย่าสงสัยไปเลยตรงนี้เนี่ยอย่าเคลือบแคลงใจสงสัยไปเลยตรงนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยก็คือว่าจะให้ สินสมุทรเนี่ยขี่หลังใครสินสมุทรขี่หลังใครจำได้ไหม ให้สินสมุทรขี่หลังใคร
แม่เงือก
ไม่
ให้สินสมุทรขี่หลังแม่เงือกนะครับแม่เฒ่าเงือกหรือว่าแม่เงือกนั่นเองแล้วก็พระอภัยมณีเนี่ยให้ขี่หลังของตนเองไปประมาณนั้นใช่ไหม ใช่ไหม หรือว่าใครหรือว่าใคร นะครับใช่พระอภัยมณีให้ขี่หลังของตนเองไปนะครับก็คือพ่อเงือกแล้วก็ให้มี นางเงือกนะครับก็คือลูกสาวเนี่ยที่เป็นลูกสาวของเงือกอะไรอย่างเงี้ยนะโดยการแบบว่ายน้ำตามมาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะแต่ตอนนั้นทำไมจำได้ไหมพระอภัยมณีเกิดความปิงปังใช่ไหมเกิดความปิงปังแล้วนะครับตอนนั้นมา EP นี้เป็น EP ที่ 24 นะครับเมื่อกี้เกริ่นนำให้ไปแล้วเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิมนะครับแล้วก็ อย่าลืมงานของเรานะครับเลื่อนเปิดหรือยังไงก็สุดแล้วแต่รอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับจากทางโรงเรียนนะครับแต่ว่า ถึงจะเลื่อนเปิดไปอีกนานแสนนานสักเท่าไหนก็ตามเมื่อเปิดมาปุ๊บเราจะสอบท่องอาขยานทันทีเราจะไม่นับสัปดาห์ที่2แล้วนะเพราะเนื่องจากว่าตอนที่ครูตอนแรกที่กำหนดไว้สัปดาห์ที่2เนี่ยก็คือว่านึกว่าแบบจะได้เปิดนะตอนนั้นได้อะไรอย่างนี้แต่ด้วยความที่สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือถ้าเลื่อนเปิดไปเราเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็สอบท่องอาขยานทันทีนะครับโอเคนะตามนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราจะถึงสไลด์นี้ด้วยนะครับสไลด์ที่เป็นเนื้อความในที่เราจะท่องอาขยานด้วยนะครับ ต่อมาต่อกันเลยนะครับ เตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วยังลูกเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วยัง เตรียมแล้วนะ มาดูต่อนะครับ มาดูต่อนะลูกน้องเฟรมน้องเฟรมอยู่ไหมลูกน้องเฟรม น้องเฟรมหายไปแล้วน้องเฟรมมาทักทายครูแป๊บเดียวมาดูต่อนะครับเขาบอกว่า พงกษัตริย์ตรัสชวนสินสมุทรสอนให้บุตรขอสมาอัจฉาใส พระทรงบ่าเงือกน้ำงามวิไลพระหน่อไทยขอสมาขึ้นบ่านางเงือกประคองสององค์ลงจากฝั่งมีกำลังลีลาดค่อยวาดหางค่อยฟูฟ่องล่องน้ำไปท่ามกลางลูกสาวนางเงือกงามตามลีลา ตรงนี้นะครับ จดคำศัพท์ยากหน่อยนะลูกนะ คำศัพท์ที่หนึ่งนะครับบาทที่หนึ่งวรรคหลัง นะแรกๆเนี่ยครูเนี่ยจะขีดให้แต่ว่าหลังๆเนี่ยครูจะสลับกันบ้างนะก็คืออยากให้เราเนี่ยได้เรียนรู้คำว่าบาทอะไรเองด้วยนะครับเอาลองดูนะบาทที่หนึ่งวรรคหลังก็คือขีดเส้นใต้คำว่าสมาอันนี้เคยบอกไปแล้วเมื่อตอน EP ที่ผ่านๆมาก็เคยบอกไปแล้วสมาแปลว่าการ sorry แปลว่าการขอโทษนะครับสมาแปลว่าการขอโทษนั่นเองนะครับต่อมา อัจฉาใสอัจฉาใสก็คือแบบหมายถึงประมาณว่าแบบเป็นอัธยาศัยอัจฉาใสประมาณนี้เป็นแบบลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับคำว่าพระทรงตรงนี้พระทรงพระตรงนี้เนี่ยอ้างอิงถึงใครอ้างอิงถึงสินสมุทรหรือเปล่าไม่ใช่อ้างอิงถึง Father of สินสมุทรก็คือพระอภัยมณีนั่นเองนะครับโอเคนะ แล้วก็ขีดตรงนี้นะครับบาทที่สองวรรคหน้าคำว่าพระอ้างอิงถึงพระอภัยมณีนะครับแล้วก็วรรคหลังของบาทที่สองพระหน่อไทย นะครับพระหน่อไทยก็คือแปลว่าพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันนะครับพระหน่อไทยโอเคนะ เข้าใจไหมเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นพระหน่อนาถนะครับพระหน่อนาถก็คือแปลว่าพระมหากษัตริย์ด้วยพระหน่อไทยก็แปลว่าพระมหากษัตริย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะต่อมา บาทที่สามวรรคหลังนะครับบาทที่สามวรรคหลังคำว่าลีลาศลีลาศแปลว่าการ แปลว่าลีลาการเดิน แปลว่าลีลาการเดินหรือลีลาการเคลื่อนไหวนะครับลีลาการเคลื่อนไหวเข้าใจไหม โอเคนะเหมือนกับนางเงือกนางเงือกไม่เดินอยู่แล้วนะลูกแต่ว่าทำไมก็คือเป็นแบบการเคลื่อนไหวหางไปปุ๊บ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 เถิบเถิบไปอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะโอเคมาดูที่ถอดคำประพันธ์นะลูก อ่ะนะครับเขาบอกว่าพระอภัยมณีนะครับสอนสินสมุทรว่าก่อนที่ลูกเนี่ยจะขึ้นขี่บนบ่าของเงือกเนี่ยนะครับก็ให้รู้จักขอขมานะครับขอขมาลาโทษซะก่อนนะครับ แล้วก็เงือกทั้งสองเนี่ยนะครับ แล้วก็เงือกเนี่ยก็จะพาทั้งสองเนี่ยออกเดินทางโดยมีเงือกผู้เป็นลูกก็คือลูกสาวนะครับนางเงือกเนี่ยเป็นผู้ที่ว่ายน้ำตามหลังอะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงพระอภัยมณีถึงได้สอนลูกว่าลูกเนี่ยก่อนจะขึ้นขี่บนบ่าของแม่เฒ่าเงือกเนี่ยจะต้องขอโทษก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า อันนี้เนี่ยสุนทรภู่ท่านเนี่ยได้สอดแทรกคติของกาลเทศะนะครับเราเป็นเด็กเราจะขึ้นไปบนบ่าหรือขึ้นไปอยู่ที่มันสูงกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเราจะต้องขอโทษขอโพยก่อนนะครับหรือว่าเป็นการขออนุญาตเป็นการขอขมาลาโทษนะครับเพราะว่าตามคติความเชื่อใช่ไหมครับเขาเชื่อว่าเราเป็นเด็กเราจะไปเล่นหัวไปเล่นศีรษะไปอยู่สูงอะไรกว่าผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นการไม่สมควรประมาณนี้นะครับเข้าใจไหมนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าพระอภัยมณีเนี่ยได้สอนสินสมุทรได้ดีมากนะครับถือว่าท่านสุนทรภู่ก็ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับตรงนี้ไปด้วยนะครับโอเคนะทันไหมลูก ทันไหมลูก ทันไหม ทันนะ อ่ะเปิดต่อนะครับ โอเคมาถึงบทอาขยานที่เรารัก นี่วันนี้เดี๋ยวครูมาพานักเรียนทุกคนไปท่องอควาเรียมด้วยนะไปท่องอควาเรียมนะครับ <laughs> ทีนี้มาดูนะครับเขาบอกต่อว่าพระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถเพลินประพาสพิสดูหมู่มัจฉาเหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคราคล้ายคล้ายในสายชน คำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่าอะไรโลก ชนากนะไม่อ่านชนากนะใครอ่านชนากทุบชนากอยู่คู่ชนากไม่จากคู่ขึ้นฟ้องฟูพ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บ้างผุดพ้นฟองน้ำบ้างดำจรตรงนี้เนี่ยนะครับในบทตรงนี้ในสไลด์นี้เนี่ยท่านสุนทรภู่เนี่ยต้องการที่จะให้เราเนี่ยได้เห็นถึงบรรยากาศของมหาสมุทร นะครับมหาสมุทรที่ไม่ได้เป็นมหาสมุทรที่เงียบสงบปลอดภัยล้วนแต่มีฝูงปลาใหญ่นะครับซึ่งเราก็ลองดูนะถ้าเราไปเป็นพระอภัยมณีหรือสินสมุทรหรือต้องไปว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยปลา3ชนิดนี้ก่อนอะที่อยู่ในสไลด์นี้เธอกล้าว่ายไหม เธอกล้าว่ายไหม ไม่รู้ถูกงับหรือว่าว่ายอยู่ดีๆอุ้ย ทำไมน้ำทะเลถึงเป็นสีแดงทำไปทำมาอ๋อแขนฉันขาดไปแล้วท่อนหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหมไม่ใช่นะครับตรงนี้เนี่ยอ่ะ มาดูนะครับอันนี้ให้ขีดเส้นใต้ก่อนนะครับอ่ะขีดเส้นใต้คำว่า พระโฉมยง บาทที่หนึ่งวรรคหน้านะครับพระโฉมยงแปลว่าตรงนี้เนี่ยพระโฉมยงก็คือ ไม่เชิงแปลหรอกแต่เป็นการอ้างอิงนะครับถึงพระอภัยมณีนะครับว่าเป็นผู้ที่มีรูปโฉมใช่ไหมครับงดงามนะครับต่อมานะครับคำว่า มัจฉานะครับในบาทหลังมัจฉาแปลว่า ฝูงปลา มัจฉาแปลว่าฝูงปลาหรือ มีชาติกำเนิดเป็นปลา นะครับ เข้าใจไหมแล้วก็ คำว่าพิษกลับมาอยู่หน้าคำว่ามัจฉานิดนึงนะตอนนี้ยังอยู่ในบาทที่หนึ่งวรรคหลังนะลูกนะคำว่าพิษแปลว่าการมองดูนะครับแล้วก็กลับมาหน้าคำว่าพิษประพาสแปลว่าการ ประพาสแปลว่าการไปเที่ยวนะครับประพาสอย่างเช่นแบบคำราชาศัพท์ก็คือเสด็จประพาสก็คือการเสด็จไปเที่ยวหรือการไปท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ต่อมาบาทที่สองนะครับบาทที่สองก็คือคำวรรคหลังสายชนสายชนก็คืออ้างอิงความหมายซิโนนีมกับคำว่าชลธีชลทานสายธาราวารีก็คือแปลว่าน้ำนะครับสายชนก็คือแปลว่าสายน้ำแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ โอเคเท่านี้ก่อนนะครับประมาณเท่านี้นะครับคำศัพท์ยากในตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับคุณครูก็จะมีรูป fish นะครับมีรูป fish มาให้3 fish ด้วยกันนะครับอ่ะดูที่ลูกศรละกันนะลูกศรที่คุณครูวงกลมวนๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คืออะไรปลาอะไรตอบไม่ชื่นใจหน่อยสิปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาช่อน
ปลาช่อนใครตอบเมื่อกี้เห็นเปิดไมค์แวบๆน้องเมลน้องเมลตอบปลาช่อนเนี่ยฟันแหลมไม่เชีย นะครับน้องเมลบอกปลาช่อนนะครับเก่งมากก็คือไม่ใช่นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือปลาฉลามนั่นเองนะครับหรือว่า shark นะครับออกเสียงชัดเห็นไหม นะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นฉลามนะครับตรงนี้ก็คือเป็นฉลามฉลามก็คือโดยทั่วๆไปเราก็เห็นอยู่แล้วแหละนะครับเวลาเราไปอควาเรียมอะไรอย่างนี้แต่อาจจะไม่ใช่ฉลามที่ดุร้ายอลังการขนาดนั้นนะแต่บางที่เขาก็สามารถที่จะจับฉลามมาอยู่ในอควาเรียมได้ก็คือเคเรตมาก นะครับต่อมาตรงนี้นะครับจำไว้นะนี่คือปลาฉลามนะครับต่อมา นะครับตรงนี้จมูก <laughs> ไม่ใช่จมูกสิเขาเรียกว่าเป็นปากแล้วกันไม่แน่ใจเป็นจมูกเป็นปากหรือเป็นอะไรนะจะเป็นส่วนที่ยื่นออกมานะครับส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้เป็นปลาอะไรลูก รู้ไหมตรงนี้เป็นปลาอะไรปลาฉนากนะครับหลายๆคนไม่เคยเห็นครูเองก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแต่ว่าเคย เห็นผ่านรูปเนี่ยก็คือมาเพิ่งเห็นผ่านรูปนี่แหละนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าปลาฉนากนะครับปลาฉนากเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับสายพันธุ์ก็คือคล้ายๆกับเป็นสายพันธุ์เดียวมีบรรพบุรุษเดียวกับฉลามนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับส่วนที่ยื่นออกมาบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเป็นคือครูเนี่ย ถ้าเราเห็นนะครับส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้จะไม่ได้เรียบนะครับก็คือจะมีเป็นเหมือนกับเป็น คล้ายๆกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเปรียบเทียบเป็นใบเลื่อยเข้าใจไหมลักษณะเหมือนใบเลื่อยอ่ะจะมีแบบ จะมีแฉกของความแหลมคมอยู่รอบๆตรงนี้หมดเลยรอบๆของส่วนที่ยื่นมาเนี่ยหมดเลยประมาณนั้นนะครับก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอนุมานคาดคะเนได้ว่าเอาไว้เป็นในการป้องกันตนเองจากศัตรูนะครับหรือว่าไปล่าเหยื่ออะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้เราเรียกว่าปลาฉนากต่อมาปลาตัวนี้ที่อ้วนๆกว่าปลาฉลามหน่อยเราเรียกว่าปลาพิมพานะครับปลาพิมพาพูดอาจจะงงแต่ถ้าครูบอกใหม่รู้จักฉลามเสือดาวไหม รู้จักไหมฉลามเสือดาวหรือฉลามเสือ ฉลามเสือเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมคุณไหมฉลามเสือนะครับตรงนี้ก็คือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาพิมพานะครับเพราะว่าเราจะสังเกตบริเวณลวดลายของหนังใช่ไหมครับตรงนี้ไม่ใช่เงาสะท้อนของน้ำนะลูกไม่ใช่แสงแดดสะท้อนน้ำแล้วก็มาวิบวับบนนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นลายของเขาเลยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นลายที่แบบว่าเห็นเป็นแบบเป็นเสือแต่ว่าก็คือเราก็สามารถที่จะ คาดคะเนอนุมานได้ว่าที่เขาเรียกว่าฉลามเสือเพราะว่าลายมันคล้ายๆกับของเสือประมาณนั้นนะครับโอเคนะ3ชนิดนี้นะครับ the fish 3ชนิดนี้เนี่ยเราเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับของฉลามนะครับโอเคนะสตางค์โอเคไหมลูก สตางค์โอเคไหม โอเคสตางค์โอเคนะ เมลโอเคไหมลูกปลาช่อนยักษ์ของหนูลูกโอเคนะโอเคนะครับตรงนี้นะ น้องไอโฟนน้องนายโอเค น้องนัชชานัชชาไปไหนล่ะลูกนัชชาโอเคต่อนะลูกนะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าพระอภัยมณีเนี่ยก็มีความเพลิดเพลินพระอภัยมณีชอบแสดงว่าพระอภัยมณีเนี่ยเป็นผู้อำนวยการของอควาเรียมเพราะว่าพระอภัยมณีชอบสัตว์น้ำประมาณนั้นนะครับพระอภัยมณีเนี่ยเพลิดเพลินกับการชมสัตว์น้ำนานาชนิดที่ผ่านมาหมู่ปลาต่างๆที่อยู่ในทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าฉลามที่พากันมาแหวกว่าย แหวกว่ายตามกันมาในมหาสมุทร ปลาฉนากนะครับที่ว่ายกันมาเป็นคู่ๆนะคะอุ้ยขนาดปลายังมีคู่เลยแล้วทำไมเราจะไม่มีคู่กันใช่ไหมเพราะเราอะไรสตางค์เพราะเราอะไรเซ็นโฆษณาให้ GMM เพราะเราคู่กัน สตางค์ยิ้มอะไรฮะ นี่ครูพูดถึงปลาคือคิดถึงอะไรคิดถึงพี่ใบกับพี่วินใช่ไหมอ่ะปลาฉนากนะครับว่ายกันมาเป็นคู่ๆนะครับพ่นฟองออกมาดังละอองฝนนะครับเข้าใจไหมมันก็ต้องมีบ้างที่แบบพ่นฟองหายใจนะลูกนะปลาไม่หายใจก็คือปลาที่ตุยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะฝูงพิมพานะครับก็ว่ายเข้ามาต่อปลาพิมพาก็ว่ายเข้ามาต่อนะครับ บางตัวก็นี่แบบโชว์กายกรรมกวางโจวนะครับด้วยการที่ผุดออกมาแล้วก็พ่นน้ำนะครับก็คือประมาณว่าเนรมิตตัวเองเช่นเหมือนเป็นปลาวาฬนะครับเป็นเต้าวาฬประมาณนี้พ่นน้ำออกมาได้นะครับโอเคนะ โอเคไหม เราจดแบบสั้นๆง่ายๆพอว่าพระอภัยมณี ชื่นชอบฝูงปลาออกมาว่ายน้ำให้ดูมี3ชนิดตอนนี้ณสไลด์นี้มี3ชนิดก็คือมีปลาฉลามปลาฉนากแล้วก็ปลาพิมพาแค่นี้เองจดแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคไหม เพลสต่อแล้วนะ open next นะครับ เปิดต่อแล้วนะ เขาบอกว่าเหลืออีกประมาณ10นาทีเวลาซึ่งผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะเวลาผ่านไปไวอย่างโกหกเราจะหมดกันที่เวลา 9:29 น.ตอนนี้ครูจะไม่ดื้อกับโปรแกรม Zoom แล้วนะเพราะว่ามันตัดจริงๆนะตัดยิ่งกว่าอนาคตอีกบอกเลยนะโอเคต่อนะลูก มาอีก4ชนิด เลิศมาอีก4ชนิดบอกเลยว่าวันนี้จะพาไปท่องอควาเรียมเปิดเทอมขึ้นมาเล่นเกมดีกว่าตอนเปิดเทอมเล่นเกมขึ้นมาก็คือว่าให้นักเรียนไปจับปลาทั้งหมดมาให้ครูเดี๋ยวครูจะสร้างอควาเรียมมาที่โรงเรียนให้แล้วให้จับมาใครจับได้ ก็คือทำไมผ่านเลยขึ้นไปม.4 ขึ้นไปม.4 โรงเรียนใหม่เลยนะประมาณนั้นได้ไหมไม่ได้ สตางค์จะจับปลาพิมพาสตางค์บอกกูเนี่ยสตางค์พยักหน้าแล้วเมื่อกี้กูเห็นนะทุกคนเป็นพยานสตางค์บอกจะจับปลาพิมพาให้สตางค์หาอะไรหาขนมหรือเปล่าหาให้ครูด้วยมาดูต่อนะครับตรงนี้เขาบอกว่า หาจะลึกก่อน กระโห้เรียงเคียงกระโห้ขึ้นโบกหางลอยอะไรลูกคำนี้อ่านให้ชื่นใจลอยสล่างไม่อ่านสลางนะลอยสล่างกลางกระแสแลสลอนมังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมซ่อนแฝงชนขึ้นวนเวียน ฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนม้าเพ่น ขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัดฉวัดเฉวียนตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียน ดาดเสดียนดูเพลินจนเกินมาเห็นไหมท่องทุกวันทุกวันกรอกหูไปเรื่อยๆเปิดมาปุ๊บท่องได้ปั๊บนะครับอย่าขี้เกียจขี้เกียจแล้วจะลืมนะครับ โอเคนะ ตรงนี้นะครับบริเวณด้านบนก่อนใกล้ๆกันเลยนะครับ เราเรียกว่าปลา อะไร เมลชอบกินปลานี้ ปลาอะไรปลาช่อน ปลาช่อนเมลบอกปลาช่อนครู ปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปลากระโฮนะครับ ปลากระโฮ โอเคนะ ตรงนี้เป็นปลากระโฮนะจริงๆตัวใหญ่มากกระโฮมีหลายสายพันธุ์นะแต่แบบสายพันธุ์ก็จะเป็นบิ๊กๆทั้งนั้นเลยคล้ายๆกับเป็นปลาบึกอ่ะ ขนาดของเขาจะเป็นเหมือนกับปลาบึกในแม่น้ำโขงอ่ะขนาดเท่านั้นก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อมาปลาตรงนี้นะครับ ปลาตรงนี้ที่คุณครูวงกลมเอาไว้นะครับ มีปลาตัวหนึ่งไม่ใช่ อันนั้นมีวาฬตัวหนึ่งนะครับ มีปลาตัวนี้นะครับ ชื่อว่าปลามังกร ปลาตัวนี้จะเป็นปลาที่อยู่ในปลาสายพันธุ์มงคลนะครับเศรษฐีจะนิยมชมชอบในการเลี้ยงนะครับ พวกที่ศรัทธาพวกที่มีความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับซินสงซินแสก็จะแนะนำให้เลี้ยงปลามังกรนะครับ เพราะว่าเราจะเชื่อว่าจะได้แบบยิ่งใหญ่เหมือนมังกร แล้วก็ปลามังกรก็จะมีสี สีออกจะเป็นสีเงินสีทองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบมั่งคั่งร่ำรวย บ้านเมลมีเมลบอกครูว่าบ้านเมลมีเป็นฟาร์มเลยนะ แล้วก็หนวดเนี่ย ไม่ใช่เป็นหนวด จริงๆเนี่ยปลามังกรจะมีหนวดของมันนะครับมีหนวดเป็นแง่งๆเล็กๆนะแต่ว่าทำไมเมลบอกว่าไม่ต้องครับหนวดของปลามังกรบ้านผมเนี่ยผมเอาหนวดของผม
ปลาดุกปลาดุก
อ๋อเป็นปลาดุกแทนอ๋อคือเป็นปลามังกรกลายสายพันธุ์ต่อมานี่เป็นปลาดุกนะครับไม่ใช่เป็นปลามังกรนะครับเป็นปลามังกรต่อมานะครับ ตรงนี้เราจะไม่เอาที่ตรงกลางก่อนเราจะไม่เอาที่ตรงกลางตรงกลางนี้ชื่อว่ารูนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่วงกลมไว้อยู่ตรงนี้ที่กำลัง circle ลูกศรอยู่ก็คือเป็นปลาตะเพียนนะครับ เธอมองให้เป็นตะเพียนทอง จริงๆเนี่ยตะเพียนทองสีเขาจะออกทองกว่านี้อีก ตรงนี้เธอก็จะเห็นตรงเลื่อมๆตรงเนี้ย ตรงเลื่อมๆบริเวณใต้ครีบใต้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตะเพียนทองนะครับ เป็นปลาตะเพียนมีตะเพียนเงินตะเพียนทองตะเพียนขาวอะไรอย่างนี้ก็จะมีไปอีกแต่ว่าตรงนี้คือที่เอามาให้คือตะเพียนทองนะครับ ต่อมาตรงกลางตรงนี้เชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับ ตรงนี้ก็คือม้าน้ำนั่นเอง
แมวนะ
อะไรไม่ใช่แมวน้ำม้าน้ำแมวน้ำเธอไปดูที่ด้านมงคลนะ อันนี้คือม้าน้ำนะครับม้าน้ำนะนัชชาไปไหนแล้วลูกนัชชาเปิดกล้องหน่อยลูกนัชชานะครับก็คือจะเป็นม้าน้ำนั่นเองนะครับนัชชาแอบปิดกล้อง นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรมาดูนะลูกนะ เขาบอกว่า ปลากระโฮนะคะปลากระโฮโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาแบบหยอกเย้าด้วยการโบกหางเล่น นะคะแล้วก็เขาบอกว่าปลามังกรนะครับก็ว่ายลอดเลี้ยวกันมาก็คือกระโฮมาแล้วกระโฮว่ายมามังกรบอกว่าไม่ได้เธอว่ายมาแล้วฉันว่ายด้วยได้ไหมก็คือว่ายน้ำว่ายลอดเลี้ยวคลอเคลียกันไปประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเห็นเป็นฝูงม้าน้ำนะครับฝูงม้าน้ำที่เวลาว่ายเนี่ยก็คือจะมีความแบบเด้ง speed อ่ะเธอต้องคิดดูนะคือม้าน้ำเนี่ยเวลาเขาจะว่ายเนี่ยเขาจะแบบประมาณว่าดีดตัวเองใช่ไหมเขาจะดีดตัวเองให้ขึ้นบนลงล่างไปซ้ายไปขวาเขาจะดีดเดียวก็คือคล้ายๆกับว่าพระอภัยมณีเห็นว่าอุ้ยม้าน้ำเนี่ยเหมือนม้าวิ่งเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นที่มาจะเรียกว่าเป็นม้าน้ำก็ได้ประมาณนั้นแต่จริงๆก็คือเขาอาจจะเรียกตามลักษณะก็ได้เนาะเพราะว่าม้าก็จะมีแบบว่ามีตัวแบบรูปลักษณ์ใบหน้าที่ยื่นๆออกมาก็เหมือนกับม้าน้ำประมาณนั้นนะครับ อ่ะลอยมาอย่างฉวัดเฉวียนนะครับลอยในน้ำนะลูกน้ำไม่ใช่ลอยในอากาศนะครับไม่ใช่มาน้ำขึ้นสลิงแล้วก็ลอยอยู่ไม่ใช่อีกทั้งปลาตะเพียนทองเนี่ยก็ว่ายกันมาตามกันมาก็คือดูแล้วมันแบบดาษเดียนก็คือดูแล้วมันแบบช่างมากมายแล้วก็เพลิดเพลินตาเป็นอย่างมากนะครับโอเคนะ โอเคไหมลูก เบนโอเคไหมลูกเบนโอเคไหม เบนไม่โอเคเพราะว่าเบนยังค้างอันนั้นอยู่ลูกท่องอาขยานให้เพื่อนฟังเบนก็เลยไม่โอเคเบนโอเคแล้วยังลูกโอเคแล้วยัง โอเคแล้วนะพอจะให้ท่องอาขยานเบนโอเคเลยนะครับตรงนี้นะวุ้นเส้นอยู่ไหมลูกวุ้นเส้น
อยู่ค่ะ
โอเค อ่ะโอเคนะครูขอเปิดต่อนะลูกนะตอนนี้ 9:26 นะจ๊ะเหลืออีก4นาทีใช่ไหมเหลืออีก4อ๋อไม่ใช่เหลืออีก3สิเหลืออีก3ไม่ใช่เหลืออีก4แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะตัดให้ตอน4หรือเปล่านะอ่ะมาดูอีกสักหนึ่งสไลด์ต่อนะครับเป็นสไลด์สุดท้ายประมาณว่าเอาให้ครบในหน้าที่62ที่เป็น ตัวอักษรสีม่วงๆแล้วกันนะครับดูต่อนะ อ่ะโอเคเราจะหยุดไว้ที่ประมาณนี้ก่อนนะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า เห็นละเมาะเกาะเขาเขียวชอุ่ม โขดตะคุ่มเคียงเคียงเรียงรุกขาจะเหลียวซ้ายสายสมุทรสุดสายตาจะแลขวาควันคลุ้มกลุ่มพโยมไม่อ่านว่าโพยมนะ เนี่ยฉันรู้เลยเนี่ยเมลเธอเล็งว่าจะอ่านว่าโพยมนะกลุ่มพโยม จะเหลียวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆให้วิเวกหวาดองค์พระทรงโฉมฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังครื้นโครมยิ่งทุกโทมมนัสในฤทัยทวีอ่ะตรงนี้นะครับ เป็น เราน่าจะหยุดไว้ที่ตรงสไลด์ตรงนี้นะครับถ้าอยู่ที่ในหนังสือก็จะหยุดอยู่ที่ตรงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอักษรสีออกม่วงๆนะครับบางเล่มก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินมันก็อาจจะออกสีเป็นสีม่วงๆนะครับประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปถอดคำประพันธ์ที่สไลด์ท้ายสุดของวันนี้ ต่อมา อุ้ยแต่ยังได้อีกสไลด์นึงอ่ะขออีกสไลด์นึงได้ไหมอ่ะ นะ ขออีกสไลด์นึงนะ ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าถอดคำประพันธ์ไม่ทันไม่เป็นไรค่อยมาจดนะโอเคอ่ะมาจะได้แบบเป็นไปตามสไลด์เนาะจะได้ไม่จำมั่วนะครับอ่ะเขาบอกว่าพอเย็นย่ำค่ำพรบลงโพเพลวันโพเพลเข้าใจไหมวันโพเพลก็คือวันอะไรวันมุงมิงหรือเปล่าบ้านเราอ่ะท้องทะเลมืดมัวทั่ววิถีพระ ห้ามเงือกสองราด้วยปราณีประเดี๋ยวนี้ลมกล้าสละตัน เห็นละเมาะเกาะใหญ่ที่ไหนกว้างหยุดเสียบ้างให้สบายจึงผายผันเราหนีนางมาได้ก็ไกลครัน ต่อกลางวันจึงค่อยไปให้สำราญนะครับ